อันแรกเลยนะคะคือนี่ค่ะ Magic Mouse รุ่นที่เราถืออยู่นะคะ คือตัว Magic Mouse Gen 2 เปิดตัวมาตั้งแต่ปี 2015
โอ้ยเกือบ10 ปีนะ
เอามาชอบตรงไหน
ก็แอบรู้สึกว่ามันแบบเข้ามือ เวลา
ถูก
มันเข้ามือง่าย
แต่ดีไซน์ที่เป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เลยค่ะ ก็คือดีไซน์ของมันดูบาง น้ำหนักของมันคือให้น้ำหนักกำลังดี
feel มันติดอะติดมืออะ
ถูก
เขาเรียกว่าไงเข้ามือ
เข้ามือ
บางคนจะแบบว่าอ้าวไม่มีปุ่มทำไมต้องไม่มีปุ่มด้วย เพราะว่ามันสะดวกกว่าในการที่เราจะปัดขึ้นปัดลง
และอย่างคนที่ใช้งานแบบถนัดถนัดเลยอะเราเห็นหลายคนมากนะทำงานช่างภาพบ้างงานกราฟิกใช่ไหมหรือว่าบางคนตัดต่อบางคนก็ยังใช้ตัว gesture นี่แหละ คือมันใช้งานได้เยอะจริง ๆ นะ แต่โอเค ใครที่อาจจะไม่เคยใช้เลย ต้องลองใช้ต้องปรับตัว แต่ถ้าปรับตัวแล้วอะจะว่าติดใจเว้ยเออ
ใช่ และบอกเลยว่ามันคุ้มพี่จ๋า
อืม
เพราะอะไรรู้ปะซื้อมาอันหนึ่งใช่ปะใช้กับ iPad ก็ได้ MacBook ก็ได้
อืม
แล้วด้วยความมันเบาแล้วก็พกพาไปไหนก็สะดวกนะคะ และอีกอย่างที่ว่าถูกใจสายทำงาน ชาร์จทีหนึ่งชาร์จแค่ชั่วโมงเดียวใช้ได้เป็นเดือนค่ะทุกคน
ราคาค่ะนะมาสำหรับตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่เลย
3,190 บาทค่ะ
ถามว่าแพงไหมสำหรับจ๋าคือจ๋ารู้สึกว่า gesture มันได้ใช้ ยิ่งถ้าคนที่ใช้ gesture เยอะอะ3,190 โอเคนะ แต่ถ้าเราไปเทียบกับราคาเริ่มต้นของเมาส์ทั่วไป ก็ต้องยอมรับว่า3,100ก็อาจจะได้ตัวแบบเมาส์ ergonomic แล้ว ถูกปะแต่สาวก Apple ว่าไงคะ
เน้นที่การใช้งานและดีไซน์เป็นหลักค่ะ
ก็สาวก Apple ก็ต้องซื้อแล้ว
คิดดูนะคะ เราจะต้องเห็นมันทุกวัน และทำงานที่เรารักแล้วก็ต้องมีอุปกรณ์ที่เรารักด้วย
อืม